เป็นแม่บ้านแม่เรือนยุคใหม่
ทำเองแล้วอร่อยเดี๋ยวกินเยอะ
น้อย กุ๊กอันนี้ก็เป็นกุ๊กกุ๊ก
อยากรู้วีรกรรมวัยเด็กอะครับว่าเจ้านี้ซนขนาดไหนอะครับ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Doozy Channel กันอีกแล้วนะคะวันนี้คะนิ้งก็จะพามาทำกับข้าวเนาะก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนยุคใหม่
อืม
ประมาณนั้น
ชุดมึงเปรี้ยวเนาะ
อ้าวมั่นใจไง
อ๋อทำไมถึงหุ่นดีอย่างงี้วะ
SB ค่ะไม่ได้โฆษณา
เอบี ไม่ได้โฆษณากินจริงๆ
เพราะว่า เป็น CEO
<laughs>
กินจริงๆดีจริงๆแกดูหุ่นแกดูหุ่นกับกล่องฉัน
โอเค รู้เรื่องอ่ะ อ่า
เอาเอวเท่ากล่องให้ได้นะทุกคน
อ่า
มา
สนใจก็ทักหานิ้งได้นะฮะ
ไซส์ S นะคะ
เจเตอร์
S block เท่านั้น
เจเตอร์
เยโตมาทำกับข้าวดีกว่า
มาวันนี้เราจะมาทำอะไร
จะเอา ของที่บ้านที่มีอยู่เนาะเอามาทำก็ได้เตรียมไว้บางอย่างแล้วเพราะว่าดูว่าที่บ้านมีอะไรบ้างยังมีผักยังอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนช่วงกลับพิจิตรไปก็ได้ผักมาบ้างบางส่วนเนาะก็ค่อนข้างเยอะเนาะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็แม่ได้ซื้อปลาทูไว้อันนี้ไข่ก็มาจากพิจิตรนะอันนี้คือป้าให้มาทุกคน
อืมดู ไข่
ใช่อันนี้คือแบบเอามาจากพิจิตรนะทุกคนไม่ได้ซื้อแถวนี้เนาะมันก็จะ
อ่า ทำไมไข่มึงมาไกลอย่างวะ
มะนาวด้วยแกนี่มะนาวฉันเก็บมาฉันถ่ายรูปด้วยมะนาวเท่ามือ
มึงดู นี่มะนาวเหรอไม่ใช่เลมอนเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
นี่มะนาวใช่ไหม
ใช่
เออเอ้ยนี่มะนาวจริงเหรอวะ
เท่ามือเลยมึงดูลูกใหญ่มากดู
เออจริงเออจริงกูนึกว่ามะกรูดอันเนี่ยไซส์เนี่ย
จริงอันนี้จะเป็นมะนาวปกติอันนี้
อ่าใช่
คืออันเนี้ยไม่เคยซื้อเองเลย
อ๋อคือได้มาจากพิจิตรหมดเลย
ได้มาจากพิจิตรมาเลย
โอ้โห
ป้ามาให้แทบหมดเลยทั้งผักทั้งไข่ทั้งมะนาว
อ่าแล้ววันนี้เราจะมาทำเมนูอะไร
เราจะมาทำเมนูตำอะไรวะ
จะ อ้าวมึง <laughs> โอเค
ตำปลาทูแห้ง แต่ว่าณที่นี้เรามีแต่พริก
พริกอะไร
แดงอย่างเดียว
บ้านกูเรียกว่าพริกชี้ฟ้า
เรา เรียกพริกอะไรสักอย่าง
เออพริกชี้ฟ้าต้องทำยังไง
เป็นคนทำกับข้าวเป็นนะแต่ก็คือแบบบางทีเราก็เรียกไม่ถูกเราคิดออกว่าเราต้องใส่อะไรบ้างแต่ว่าจริงๆอ่ะมันต้องใส่พริกเหมือนพริกหยวกอ่ะสีเขียว
พริกหยวกสีเขียวพริกหยวกสีเขียวอันใหญ่ๆกันเหรอ อ่าอ่า
ใหญ่ๆหน่อยมันจะได้ตำได้เยอะกว่าแต่ทีเนี้ยเราไม่มีไม่เป็นไรเราใช้เนื้อปลาทูเยอะหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้ปลาทูเราเยอะมากดูดิ
อืม อ่า อืม
ดูจานปลาทูกี่ตัวให้นับ
เก้าตัว
ขั้นแรกนะคะปกติแล้วเขาก็จะปอกหอมปอกกระเทียมเนาะมา
เดี๋ยวเราซอยหอมไปหั่นหอมกันนะฮะหั่นหอมนี่เขาทำเป็นนะฮะนี่เป็นไงท่าทาง
<laughs> จริงๆทำไมท่าทาง
ทำได้ไงเนี่ย
ไม่ได้เรื่อง
แกะหอม
ใช่ปะ
<laughs> เฮ้ยทำได้โอ้โห ระดับ CEO
CEO เลย
CEO SB
นี
เอ้
่
ย tie-in อีกแล้วกู
มันต้องอย่างนี้ดิ ต้องขายของ
อืมอ่าแกะไป
แกะไปแกะไปแกะไป
อ่ะเดี๋ยวเราจะตัดไปเอาเปลือกออกเสร็จ
โอเคได้ค่ะ
โอเค
แม่ใช้หอมกระเทียมขีดหนึ่งเหรอ ด่วนไม่ได้ตามนั้นแหละ
<laughs> กูเห็นนะมึงถามอะไร
โอ้ยอีกหน่อยนึง
หน่อยนึง
เออปลาทูต้องหลาย กินต้องหลายคนนะนี่ แล้วพี่แค่นั้นน่ะเหรอ
ไม่ได้ wanna be ธรรมดาแต่ wanna be the star กูไม่ได้เดินในปากของมึงแต่ว่ากูเดินด้วยขากู พวกกูทุกคนรวมถึงพวกมึงแม่งเคยเป็นเด็กเมื่อวานซืนวันหนึ่งมึงล้มมึงก็ต้องลุกถ้าตีนยังมีกำลัง
คุณแม่ครับปกติคุณทำกับข้าวไหมครับ
ไม่ทำค่ะ
ไม่ทำ <laughs>
ใช่ปกติ
ใช่
บ้านกูเรียกว่าสร้างภาพ
ไม่ทำ ฮะ
บ้านกูเรียกสร้างภาพ
ปกติไม่ค่อยทำกินค่ะ
อ๋อไม่ค่อยทำแสดงว่ายังมีบ้านไม่ทำเลย
ไม่ทำ ใช่ หิวก็สั่ง
อ๋อเห็นว่าสั่ง
เดี๋ยวผู้ชายก็จะมาส่ง
เอาอะไรครับเนี่ย
ทำเองแล้วอร่อยเดี๋ยวกินเยอะ
น้อย เออใช่อันนี้เรื่องจริงนะโน้ตมันถ้าทำกับข้าวกินเองนะมันกินเยอะ
หยุดไม่ได้เลยโน้ตอะ
โอเคแล้วเข้าไปกระทะ
ใช่เรา
เปิด
ก็จะใช้แก๊สที่เบานะคะแล้วก็คั่ว
เบาแล้วคั่วไปเรื่อย
ใช่คั่วไปเรื่อยๆ
โอเค
ประมาณ8 ชั่วโมงกว่า
ว้าวตายแล้ว
ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะบางคนเขาก็แยกแบบแยกคั่วแบบหอมกระเทียมพริก
อ๋อ แล้วมันต่างกันไหมฮะ
มันก็
ต่างหรอก
ไม่ต่างกันหรอกเพราะว่ามันก็ตำรวมกันใช่
ไม่ต่างใช่ไหม งั้นเราจงอย่าทำอะไรให้มันยากครับรวมไปเลยครับทุกคน
ใช่มันก็ง่ายๆอันนี้แบบวิถีชาวบ้าน
จริงๆ ถ้ากินดิบได้แม่อยากจะโขกไปเลยด้วยซ้ำ
จริงเหรอฮะ เอาจริงดิ
<laughs> แต่มันจะไม่หอมไง
อ๋
อ่า
ก็ต้อง
อ
ถ้าอยู่บ้านนอกเขาจะใช้อะไรนะเสียบไม้แล้วก็ย่างใช่ไหมย่างกับใบตอง
ใช่ย่าง
เอ้ยแต่เวลาเข้าเมืองแล้วอะเครื่องมันแพงกว่าตอนที่อยู่บ้านนอกมันก็เลยเป็นวิธีการที่แบบเราสั่งกับข้าวมากินมันก็จะถูกกว่า
เวลาเครื่องมันแรงเพราะอะไรรู้ป่ะมันแล้วแต่ซี
มัน
ซี 150 ซีซี 200 ซีซี 300 ซีซีอะไรอย่างเงี้ย
เขาพูดอะไรอะ
มึงทิ้งกูอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้จะทอดไข่ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นกุ๊กอันนี้ก็เป็นกุ๊กกุ๊ก
นะมึงไปเล่นตรงนู้นนะ
เดี๋ยวได้เหรอ ที่จริงนะครับทั้งแม่ทั้งลูกนี่หุ่นดีมากเลยครับกินอะไรมาล่ะครับ
SB ค่ะ
เลสบี้ โอ้โห เป็นไงขายอินสุดๆบอกเลยไม่ได้ขายของเองของ
ไม่ได้ขายของค่ะ
พวกกูเอง อยากรู้วีรกรรมวัยเด็กอะครับว่าเจ้านี้ซนขนาดไหนครับ
อืม
นิ้งอะเหรอ
ครับ
นิ้งไม่สนหรอก
อืมไม่ซน
ใช่ ใช่ถ้าโน้ตเนี่ยโอ้โหสุด นิ้งไม่สนหรอกแต่นิ้งไม่กินด้วย
อ่า
เรื่องเดียวที่เป็นปัญหาคือนิ้งไม่กิน ไม่รู้ว่าทำไมกินยากนะ
กินยากด้วย
ใช่ โตมานี่มันก็เลยกินตะพื้ตะพือเลยเห็นไหม
อืม
มันไม่กินอะแต่มันชอบแต่งตัวแต่เด็กๆอะ
อ๋อชอบแต่งตัว
ใช่ ถ้าพาไปตลาดเหมือนตอนอยู่บ้านนอกก็จะเป็นตลาดนัดเนาะ ไปตลาดนัดกันก็กินอะไรไหม ก็จะแบบไม่กิน
โอ้โหเสียงฟอร์มมากลุงพี่
เดี๋ยวก็ลองทำ
กินไหมนิ้ง กินอะไรกินนี่ไหม ไม่กิน แต่พอผ่านร้านเสื้อผ้าใช่ไหมแม่อยากได้เสื้อสวยอะ
อ๋อ
ต่างหูนี่เป็นร้อยร้อยคู่เลยนะโน้ตก็จะสายกิน
อยากแต่งตัวแต่เด็ก กับข้าวไม่กิน อ๋อโน้ตสาย
ใช่
ใช่
กิน
น้องจะใส่กิน
โน้ตกินตลอด
นี่เขาว่าโน้ตกินเก่งมาก
ได้เดินไปกินไปอะเจอทุกร้านกินทุกร้านเหมือนแบบพาไปกิน KFC ใช่ไหมก็จะแบ่งกันทุกอย่างต้องถูกแบ่งก่อนคนละกี่ชิ้นก็ว่าไปนะแต่ต้องเท่าๆกันโนกินเร็วมากจะถามนิ้งว่ากินหมดเปล่าอะกินหมดเปล่าอะ
อ่า
เดี๋ยวเรา
นิ้งมันกินช้า
ให้แม่ทำแบบท่าทางโน้ต
นั่งฝั่งตรงข้ามนะ น้องจะมองกินหมดเปล่าอ่ะ
เราเองนะคะ
ถ้าไม่หมดอ่ะเราเองเราจะช่วยกิน
อ๋อ
นิ้งก็กินช้าน้องก็กินเร็วไงน้องกินหมดไปแล้วแต่นิ้งยังไม่หมดสักทีน้องมันก็ลุ้นนะกูจะได้ถึงกูไหมเนี่ยจะเหลือถึงกูไหม
เอาง่ายคือถ้าไม่หมดก็เสร็จโจแล้วนะ
ใช่
สายเก็บขวด
ใช่
สายเก็บขวดเอาให้เรียบร้อย
เก็บให้เรียบร้อย
อ๋อแสดงว่า
น้องจะพูดเสมอว่าแม่ครับตอนกินไม่ต้องกลัวเปิดใช่ไหมกินเลยได้ใช่ไหมเดี๋ยวหนูไปล้างมือเอาก็คือแบบ ตอนแท้ KFC นี่คือแบบสุดอะ
เขาเรียกว่า
นิ้งก็จะประมาณแบบช้อนกับส้อมใช่ไหมแล้วก็ละเลียดงั้นก็เลยยิ่งช้า
อ่า
<laughs> กว่าจะกินเข้าไปแต่ละคำแล้วกว่าจะเคี้ยวแล้วกว่าจะกลืน
เดี๋ยวกูพามึงไปแสดงหนังมาตายกับมาเทศ
คุณชายค่ะ
อันนี้คือทำอะไรฮะ
จะทำใช่
ใครจะโอมมาฝั่งนี้ก็ได้
ไป ไปควายเสร็จ
เอาใหม่นะ
ผสมโปรตีนเมื่อกี้
หนึ่ง <laughs> ผสมใหม่นะ
เอา
เอาสองมือเลยดีกว่า
อ่า
แต่โชว์ skill มือเดียวไง
อ่าเฮ้ย
ได้อยู่
ลองอีกทีมือเดียวมือเดียว
โอ้ยไม่ได้แล้วอ่ะ เขินเลย
โอ้ยอย่าว่าแต่เลยผมลองมือเดียวมาแล้ว
ได้ไหม
ป๊าบเหมือนไข่ระเบิด
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เอาให้เข้ากัน ว้าวนี่ไข่ชะอมนะฮะ เมื่อไหร่ของมึงจะเสร็จเนี่ย
ใกล้แล้วแหละ
โอเคเดี๋ยวคัดไปจนถึงของนิ้งเสร็จแล้วกันนะ
ใช่ ถูกกระทะกระดำเลยเมื่อกี้
โขกทำไมสองมือฮะสองมือ อ่ะ โขกสองมือเอ้ยดับเป็นอยู่
ร้องเพลงดิมีโคก็ต้องมีซา
มีครกมันต้องมีสาก
อันนี้เราต้องตำละเอียดเลยใช่ไหมฮะ
ละเอียดไม่มากหยาบๆก็ได้อร่อย
หยาบ
หยาบๆเวลาเรากินมันจะได้ texture แบบอร่อย
ๆเวลาตำหยาบๆเราต้องตำยังไงฮะ
ๆเฮ้ย
หยาบคาย
หยาบคาย
ว่ากูเรียกก้าวร้าวเนี่ย มาตามไปตามไปเฮ้ยเราต้องตำแรงๆกว่านี้เอาให้สะเทือนเวลาตอนเย็นเขาทำครัวหรือทำกับข้าวอะไรเงี้ยเขาฟังจากการตำเสียงครกใช่ไหมฮะ
ทำไมผู้หญิงโบราณจะต้องแบบต้องตำแรงต้องตำเร็วตำแบบเนิบเนิบนี่หาผัวไม่ได้
อ่า อ่า
อะสมัยก่อนเขาหลอกให้เราทำอะไรเร็วๆอะไรเงี้ย
ใช่
ต่อไปทำยังไงต่อฮะ
ใส่ปลา
แต่ปลาสลิด
ปลาสองหัว
ปลาทูเป็นเรื่องไปอันนี้ใส่ปลาทูไปละหมดเลยปะ
ไป หมด
หมดเลยเหรอ
ถ้ามีก็หยิบออกหน่อยนะ
โอเคฮะ
เพราะว่าแม่อาจจะแกะออกไม่หมดเพราะว่าสายตาแม่
แต่แม่ไม่ดี
ใช่เฮ้ยนิ้งอาจจะมองไม่เห็นเหมือนแม่ก็ได้นะเว้ยเพราะว่าช่วงนี้นิ้งมีความรักเพราะว่าอะไร
แสดงว่า
อะ
ความรักทำให้คน
ตาเหล
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
เสียภาพผลหมดมือ ตาตอด
ไข่ต้ม
จริงว่าผมต้มไข่เละทุกครั้ง
ทำไมอ่ะ
ไม่สุก อีกาออกไป
<laughs> อ่ะ
โอเค
ปิดฝาไว้
อันนี้มะเขือ
มะเขือดิบนะนิ้งกินมะเขือดิบอันนี้มะเขือใครคะ
มา
มะเขือปลาแมวค่ะ
มะเขือป้าแมวกินเป็นไหมเนี่ยมะเขือเนี่ย
โอ้สบายมากครับ
กินเป็นใช่ไหม
ครับ
ปกติแล้วที่บ้านกินยังไงต้มหรือว่ากินดิบ
กินทั้งต้มทั้งลวกครับ
ต้มกับลวกมันก็อันเดียวกันปะ <laughs> ทั้งต้ม
ทั้งดิบทั้งลวกครับโอเครู้เรื่องอุ้ยสัตว์เรื่องเข้ามาข้อมูลเริ่มไม่เข้าหัวเลย
เออ
เริ่มหูซ้ายลูกหูขวาแล้ว
ชอบกินหมูดิบหรือชอบกินหมูสด
หมูสุก
ชอบกินสด ชอบกินสดหรือชอบกินดิบ
กูทันอันเนี้ย แหม
แล้วเราก็จะมาชิม
แซบก็แซบก็ซิมเบิงซิมเบิง
เป็นบทไปว่าอะไรไม่รู้
ชิม
โอเค
แซบบ่สิบก็ซิมเบิง
อร่อยไหม
อร่อยแต่ว่า
อร่อยแต่ว่า
เกลือ
เกียร์
เดี๋ยวเกลือสักน้อยนึง
โอเค ปั๊บโอ้กูนึกว่ารียูสเมื่อกี้
นี่เคล็ดลับความอร่อยของครัวเรานะคะ
ผงนัว
อินเดียมาโตะ
ใส่ไม่ออก
ฉันจึงเป่าคาถา
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล
นี่เขาเรียกว่าผงอะไรฮะ
ผงนัว
ผงอะไรฮะอันนี้คืออะไรฮะ
เกลือ
เกียร์
กลิ่นหอมมันจะออกแบบ หอมไม่สุกอ่ะ
ใช่ อันนี้หน้าตาคล้ายกับอันยาอะไรวะยำมันหนุน
เออ
เออ
ชอบกูชอบกินตำบันหนุนมากเลย
โอเคเดี๋ยวตัดไปที่เสร็จเลยแล้วกันนะ โอเค โอเค
ก็เสร็จแล้วเนาะเมนูของเรา
เยโตเอาดิ
ตำเองกับมือเดี๋ยวให้ตากล้องชิมดีกว่าลองชิมเลยมา
พูดเองอ่ะ นี่นะ
ไม่
ทำอย่างนี้เหรอ
เออมึงกินกับนี้เลยเออ
โอเคในมือใช่
ไม่รู้บ้านมึงกินไงแต่บ้านกูกินประมาณนี้มือเลย
ว้าว
จำใจกับลมตัวน้อยสีฟ้าอันนั้น ช่างง้อยเงา
อืมอร่อยว่ะ ไอ้นี่แสดงว่ามึงไม่ได้โม้นะว่ามึงทำอาหารอร่อย
เออกูเป็นคนทำกับข้าวอร่อยมึงไม่รู้หรอ
อร่อยมากกลับเลยไหนลองชิมฝีมือตัวเองนะอร่อยมาก
ทำไมวะ
อร่อยมากอร่อยอร่อยจริง
จริงเหรอกูเริ่มไม่มั่นใจตัวเอง
อร่อยอร่อยจริง
<laughs> ต่อจากมึงเลยแล้วกันนะ
อืม
ร้อน
<laughs> โทษทีว่ะไอ้ตรงข้างนอกมันเย็นเร็วนิดนึงแต่ข้างในอะเย็นช้า
อืม
เป็นไงร้อนอร่อยไหม
อืมอืม
อร่อย
อืม
อืมโอเค
โบราณสุดๆใช้มือแดก
อ่า ต้องให้แม่ลองชิมแล้วแหละ
อืมป่ะ
ไปยก
สอง
อ่าโอเคให้คะแนนตัว
หิว
ให้คะแนนตัวเอง
อืม
ให้คะแนนตัวเอง10 เต็ม 10
7พอ
เอ้ยผมตัวต้องให้แม่มาลองชิม อ่า ใส่ลงไป ครับ
เยี่ยม
เยี่ยม10 เต็ม 10ให้อร่อยฮะ
ให้10เลยนะ
เอา
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คะนิ้งด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไป ตอนนี้ขออนุญาตไปกินก่อน ไปละ บ๊ายบาย
Crush baby what's up เจอกันครั้งแรกก็ทำหัวใจจะตึบตาส่งแบบเธอทำบ้าตายจะไปด้วยกันไม่ไหวไง